สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและก็อปลุงนะคะ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตย่านอากิฮาบาระนะคะ ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง บรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็เผื่อว่าใครคิดถึงอากิฮาบาระก็จะได้ชมคลิปนี้แก้คิดถึงกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
อากิฮาบาระเป็นย่านที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของกรุงโตเกียวที่ได้รับขนานนามว่าเมืองอิเล็กทรอนิกส์อากิฮาบาระที่เต็มไปด้วยร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์เกมของเล่นและการ์ตูน คนญี่ปุ่นจะเรียกย่านนี้สั้นๆว่าอากิบะ ซึ่งชื่อเรียกสั้นๆก็มีที่มานะคะ ในสมัยเอโดะช่วงปี 1600 ถึงปี 1855 ที่โตเกียวเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่มากกว่า 14 ครั้ง ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และในปี 1869 รัฐบาลเมจิจึงได้ตั้งเขตอากิฮาบาระในปัจจุบัน เป็นพื้นที่ดับเพลิง โดยในตอนนั้นใช้ชื่อว่าชิงกะบาระ ที่มีความหมายว่าพื้นที่ดับเพลิง ซึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นพื้นที่ป้องกันเพลิงโดยเฉพาะค่ะ และเพื่อความสบายใจทางรัฐบาลยังได้อัญเชิญเทพเจ้าอากิบะไดกงเกน เทพแห่งการป้องกันเพลิงไหม้มาประดิษฐานอยู่ที่ศาลเจ้าชิงกะ หรือศาลเจ้าอากิบะในปัจจุบันอีกด้วย จนในปี 1890 ได้มีการสร้างสถานีรถไฟจึงได้ตั้งชื่อสถานีรถไฟแห่งนี้ว่าอากิฮาบาระ โดยมีการสันนิษฐานว่าคำว่าอากิบะนั้นมาจากชื่อเทพเจ้าป้องกันเพลิงในสมัยเอโดะนั่นเองค่ะ
เก็บมาฝากนะคะสำหรับคนที่คิดถึงอากิฮาบาระนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ โยโดบาชิคาเมรานะคะ กับ กำแพงกาชาปองนะ เงียบเหงามากๆเลย
ไหนๆ ก็แวะมาซื้อของมากินข้าวที่ห้างโยโดบาชิคาเมล่าแล้วนะคะ พวกเราก็เลยเก็บภาพบรรยากาศที่เคยคึกคักบนชั้น 6 ของห้าง ที่เป็นสวรรค์ของคนชอบกดอย่างกาชาปองมาฝากเพื่อนๆให้ได้ชมกันค่ะ สำหรับสายต่อสายซุกหุ่นก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะไหนๆก็มาที่นี่แล้ว โซนใกล้ๆกันก็มีโซนของหุ่นกันดั้มกันพลาที่พ่อบ้านใจกล้าหลายๆบ้านชอบกันที่สุด พวกเราก็เก็บภาพคร่าวๆมาให้ชมกันแบบยาวๆ แก้คิดถึงกันเลยนะคะ
โลกแห่งกาชาปองนะคะ อันนี้ที่ โดโยบาชิคาเมล่านะคะ เยอะมากจริงๆ มีทั้งชั้นบนแล้วก็หน้าห้างด้วยนะคะ แบบ อันนี้เป็นบรรยากาศของสถานีอากิฮาบาระนะคะ จะให้เพื่อนๆดูเวลาเลิกงานนะ เดี๋ยวเราจะไปเดินฝั่ง Electric Town กันนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านที่ขายของเกี่ยวกับโปเกมอนนะคะ นี่ ไซโตสเตชันก็มีนะ ทั้งสองฝั่งเลยเป็นจับตุ๊กตานะคะ อันนี้ก็เป็นคาเฟ่นะคะ Square Enix ไม่มีคนเลย คนน้อยมาก อ๋อ มีอยู่ด้านในนะ เรามองไม่เห็น เป็นพวกโมเดลต่างๆ ก็เป็นธีมคาเฟ่นั่นเอง อันนี้ปิโก้เครปนะคะ ฮอกไกโดไอศครีมอยู่ตรงนี้นะคะ อาซาบุซาโบะ ถึงแล้ว Electric Town อันนี้เซกานะคะ
1万席の販売しております。SAO とワンピース残り17枚となっております。1回700円、SAO1 回700円なんで、1万
อันนี้ ซึคุโมะนะคะ ได้ข่าวว่าจะ ไซโยนาระ ไป สิ้นเดือนสิงหาคมนะคะ ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดู ลาจิโอไคกังก็ยังอยู่นะคะ เอดิออนก็ยังอยู่นะคะ
ในสมัยก่อนย่านนี้เป็นย่านที่จำหน่ายชิ้นส่วนอุปกรณ์ของวิทยุมาก่อนนะคะ และต่อๆมาก็มาเริ่มจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ รวมถึงเกมและอุปกรณ์ gadget ที่ทันสมัย ที่ถือว่าเป็นการพัฒนาเมืองไปพร้อมๆกับเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า จนทำให้อากิฮาบาระมีสีสันความสนุก และความบันเทิงของชาวไซเบอร์ที่ต้องแวะของกรุงโตเกียวค่ะ ในย่านอากิฮาบาระนี้จะมีร้านเครื่องใช้ไฟฟ้ากว่า 100 ร้านค้าตั้งเรียงรายกันอยู่ มีทั้งร้านเล็กๆที่ขายสินค้าเฉพาะทางไปจนถึงร้านค้าใหญ่ๆ ที่รวมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เอามาไว้มากมายหลากหลายชนิด เช่นร้านโยโดบาชิคาเมรา บิ๊กคาเมรา เอดิออน ซอฟต์แมป และลาออก เป็นต้นค่ะ
ข้ามมาเดินฝั่งนี้ดีกว่านะคะ ถ้าใครตามข่าวก็น่าจะรู้เนาะว่าเซกาก็จะไซโยนาระเหมือนกันนะคะ ตึกเซกา number 2 หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ก็ร้านซอฟต์แมปนะคะ ตัวนี้หรือเปล่าโอ๊ค
เออ นี่ไง อืม อันนี้เป็นไลซ่าจังสัดส่วน1:1นะครับ life size ก็คือเท่าของจริง ประมาณราคานี่นะครับ ประมาณ2,800,000 เยนได้นะ เกือบล้านบาท
โมเดลเนี้ยเหรอ
ใช่ ประมาณล้านหนึ่งล้านบาท
เขาชื่ออะไรนะคะ
ไลซ่าจัง
ไลซ่าจังนะคะ อยู่ที่ซอฟต์แมปนั่นเอง
นี่มีราคาด้วยไง
ไหน โอ้ เห็นราคาแล้ว
เนี่ยไลซ่า ออสเตรเลียไลซ่า
ชื่อของเขานะคะอาเทเรียไลซ่า สนนราคาตัวละ2,816,000 เยน ประมาณเท่าไหร่นะอบลุง
เกือบล้านบาทพอดี
อืม
นี่จะบอกว่างานมันละเอียดมากเลย
อืม อ่ะแค่ได้มาถ่ายคลิปก็ดีใจแล้วเนาะ
ไปดูงานใกล้ๆกัน นะครับไปดูงานใกล้ๆกัน
ก็เป็นการเก็บบรรยากาศเนาะตอนเย็นๆ
มีเมดคาเฟ่ด้วยเห็นปะ
ใช่แล้ว มีน้องเมดคาเฟ่ออกมา เรียกลูกค้าด้วยนะคะ
คลิปนี้นี่ให้คุณเอกสั่งโดยเฉพาะนะ
<laughs> คุณศักดิ์นรงค์ใช่ไหมคะ หรือคุณเอกซังนะคะ request เข้ามาว่า อยากให้พามาเดินแถวอากิฮาบาระจังนะคะ เราก็พามาอัปเดตแล้วนะคะ พอดีมาทำธุระพอดีเลยนะคะ เลยนึกขึ้นได้
30 นาที 2,000 เยนนะ30 นาที 2,000 เยน
เมดคาเฟ่ทุกคน ที่บิ๊กคาเมร่านะคะ ใครเป็นแฟนเพจเราอย่าลืมเอาคูปองส่วนลดไปใช้นะ เรามีส่วนลดให้ด้วย แล้วก็
ข้างหน้าเป็นซองเลย
ใช่ ก็เป็นเครือเดียวกันกับบิ๊กคาเมล่านั่นเองนะคะ
ก็คือคนรักกันนี้
ใช่แล้วค่ะ 30 กว่าองศา ในช่วงเวลาเดือนสิงหาคมนะคะ กรุงโตเกียว ดองกี้โฮเตอยู่ตรงนี้นะคะ ทางด้านขวามือ
เนี่ยไซโตสเตชันพอดีพอดีจะเป็น กับตู้เกม
อันนี้ก็คือสำหรับ แฟนคลับที่ชอบเคลนเกมนะคะ จับตุ๊กตาเนาะ คิดว่าน่าจะรู้จักกันดี อันนี้ถ่ายเก็บมาเป็นที่ระลึกนะคะ ให้ชมแก้คิดถึง คลิปนี้พาเดินรอบๆนะคะ คงจะไม่ได้เจาะลึกอะไร
มีร้านรูปราเมงอะไรเงี้ยมีเปล่า เนี่ย
นี่นะคะ ระหว่างสองข้างทางก็จะมีน้องๆนะคะ มาเรียกลูกค้า ให้เข้าคาเฟ่
ตรงนี้น้องเมดเหงาหน่อยนะ
นอกจากนี้ยังเป็นสวรรค์ของเหล่าโอตาคุที่ชื่นชอบการ์ตูน anime มังงะวิดีโอเกม และรวมถึงเหล่า gadget ทั้งหลายที่ต้องมาเยือนที่ย่านแห่งนี้นะคะ และอีกหนึ่งเสน่ห์ที่เรียกได้ว่าเป็น signature ของย่านนี้เลยก็คือเมดคาเฟ่ที่มีมาตั้งแต่ปี 2004 จนถึงปัจจุบัน ก็มีคาเฟ่หลากหลายร้านหลากหลายรูปแบบให้เลือกเข้าไปใช้บริการ รวมถึงคอสเพลย์คาเฟ่ cat cafe ก็มีให้เลือกอีกเพียบค่ะ
อันนี้ก็เป็นร้านกาชาปองอีกร้านหนึ่งนะคะ
อันนี้เป็นแบบโบราณหน่อยเนาะ
ใช่ อาคิบะ
คิวาฮาระ
ไอดอลช็อปนะคะ
เออ
ก็อัปเดตนะคะ กาชาปองที่อากิฮาบาระนะ ร้านนี้ยังอยู่นะ ยังไม่ไปไหน นี่นะคะ เผื่อใครคิดถึงนะ มาถ่ายให้ดู พอตู้ซ้อนกัน3ชั้นน่ะ
มันดูคลาสสิกดีนะ ดูเหมือนโชห่วย
โอ้ยมีม่อนด้วย ม่อนน่ารักมากเลย กาชานะคะ เท่าไหร่นี้ อันนี้ตู้กาชาปองวินเทจนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักอะ ป้ายแมวกวักมอสเบอร์เกอร์นะ
ใช่
เอาจริงๆมันก็โล่งๆหน่อยเนาะไม่ค่อยคึกคักคนไม่ค่อยเยอะนะ ดูน้องแบบเรียกแขกเหงาเลยอะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ